สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะ อีกโซนหนึ่งของเรานะคะ ที่เราจะทำการเปิดจองวันเสาร์ยี่สิบเก้านี้นะคะ ที่ท่านจะได้รับในราคาโปรโมชั่นนะคะ และการวางเงินดาวน์แบบโปรโมชั่นนะคะ ตรงนี้คือถนนเข้ามายังโซน B นะคะโซน B ท่านจะมาเจอน้ำตรงนี้ก่อนนะคะ เจอน้ำเนี่ยค่ะ นี่คือแปลงโซน B ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะทำการเปิดจองนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะไล่รีวิวให้ดูนะคะเนี่ยโซน B นะคะโซน B ก็จะมีถนนขั้นกลางเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเปิดจอง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นี้นะคะ เริ่มที่ตารางวาละ สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย นะคะ เราจะเปิด สอง โซนค่ะ โซน A และโซน B ตรงนี้คือแปลง บี หนึ่ง นะคะ ตารางวาละ ห้าพันเจ็ดร้อย ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวา นี่คือถนนระหว่างแปลงนะคะ ระหว่างแปลงโซน B นะคะ ตรงนี้คือถนนเข้าแปลงโซน B ค่ะ ท่านจะเลือกแปลงไหนสวยเหมือนกันหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะโซน B นะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกของเรานะคะ แค่ สอง กิโลนะคะ อยู่ใกล้กับร้านเบสเตอร์สวีทนะคะ นครนายกค่ะ อยู่ใกล้กับวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ อยู่ใกล้กับตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลองสิบห้านะคะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่ค่ะ อยู่ใกล้กับ มองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ อยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มเชลค่ะ ปั๊มปตทนะคะ แล้วก็โรงเรียนบ้านคลองใหญ่นะคะ ตอนนี้เปิ้ลเดินมาถึงแปลง บี สอง แล้วค่ะ ห้าพัน สี่ร้อย ตารางวานะคะ ห้าพันสี่ร้อย ตารางวา ราคาแบบนี้โปรโมชั่นแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียว ที่นี่บ้านสวนคลองสิบสี่ค่ะ เหมาะทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ เหมาะมากๆ ตรงนี้ feel คนละโลกกับกรุงเทพเลยนะคะ ท่านจะต้องมามีบ้านหลังเล็ก ๆนะคะ มาปลูกต้นไม้ทำสวนการเกษตรนะคะ ปลูกขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ ตอนนี้เปิ้ลรีวิวอยู่รอบๆแปลงโซน B นะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็ เดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ แล้วก็สามารถ การคมนาคมสะดวกนะคะ แล้วก็ตื่นมาสามารถรับแบบอากาศบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพื่อเราจะได้ไม่เป็นโรคเราไม่ต้องไปเสียค่ารักษาพยาบาลนะคะ เห็นไหมคะว่าบ้านปลายชีวิตวัยเกษียณเราต้องมาเตรียมมาหาซื้อที่ดินแบบนี้ค่ะ ที่ดินของเราซื้อสดโฉนดพร้อมโอนซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ผ่อนกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะวางเงินดาวน์ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เท่านั้นนะคะ ห้าหมื่น บาทพร้อมเข้าทำสัญญา ท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเรา ตอนนี้เปิ้ลเดินมาถึงแปลง บี สาม แล้วนะคะ บี สาม ตารางวาละ ห้าพันสามร้อย นะคะ บี สาม ห้าพันสามร้อย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้อ่า มันจะมีสองฝั่งของถนนนะคะ ที่ดินของเรานะคะ โซน B ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวตรงนี้เป็น บี ห้า นะคะ บี ห้า ตารางวาละ ห้าพันแปดร้อย นะคะ บี ห้า ก็จะมีถนนเข้าออกสองทางเลยนะคะถนนสายอ่ารอบวงเวียนแล้วก็ถนนตรงนี้นะคะสำหรับแปลง บี ห้า นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมากพร้อมมากมันขอบอกเลยนะคะ แล้วก็ท่านจะมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรทั้งปีเลยนะคะ ตรงคลองสิบสี่จากที่ดินของเราไปยังคลองสิบสี่แค่ห้าร้อยเมตรนะคะ เราจะมีลำรางอยู่ท้ายแปลงนะคะ เราจะสูบน้ำจากคลองสิบสี่นะคะมาใช้ในในโครงการของเราโดยผ่านร่องน้ำตามถนนสายเมนหลักต่างๆค่ะ มายังวงเวียนใหญ่เนี่ยค่ะ ท่านเห็นไหมคะว่าถ้าท่านเข้ามาอยู่น้ำเพื่อการเกษตรท่านมีใช้ทั้งปีไม่ต้องกังวลนะคะ ตรงนี้นะคะ เราพร้อมมากที่ดินสวยโปร่งโล่งสบายอากาศดีค่ะ จังหวัดนครนายกเขาเป็นเมืองมรดกธรรมชาติเป็นแหล่งผลไม้นะคะอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรซื้อไว้เก็งมรดกตกทอดให้หลานหรือซื้อไว้เป็นอของขวัญให้คนที่ท่านรักนะคะท่านคิดดูท่านให้ของขวัญที่ให้กับคนที่ท่านรักนะคะท่านให้เงินทองก็หมดไปค่ะแต่ท่านให้ที่ดินสักหนึ่งแปลงนะคะมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเป็นค่ามหาศาลแน่นอนในวันข้างหน้านะคะเนี่ยค่ะบั้นปลายชีวิตนะคะวัยเกษียณค่ะเตรียมตัวเลยนะคะเราต้องมาจับจองที่ดินแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะป่าในกรุงค่ะเปิ้ลเรียกตรงนี้ว่าป่าในกรุงนะคะเพราะว่าขับรถจากกรุงเทพมาแค่ชั่วโมงเศษๆนะคะ บี สี่ ค่ะตารางวาละ ห้าพันสองร้อย นะคะ แค่ชั่วโมงเศษๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็มาถึงยังที่ดินของเรานะคะที่ดินของเรานะคะถนนในโครงการนะคะกว้างตั้งแต่แปดเมตรถึงยี่สิบเมตรนะคะนี่คือสีชมพูนั่นก็คือสิ้นสุดแปลง บี สี่ นะคะเมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นถนนขั้นกลางแล้วก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะสวยงามหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะสำหรับบ้านสวนคลองสิบสี่เราจะเปิดจองวันเสาร์ยี่สิบเก้า สามสิบนี้นะคะราคาโปรโมชั่นค่ะแล้วก็วางเงินดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะรีบเลยค่ะรีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้าค่ะ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปดนะคะเนี่ยค่ะค่ะเดี๋ยววันวันอื่นเดี๋ยวเปิ้ลมา สำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ